คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงคันจากรังแคใช้แชมพูคู่เซรั่มจากแฮลอน
เพราะยักษ์เนี่ยแหละที่ทำให้เขาได้รางวัลระดับโลกนะฮะทำไมถึงเลือกเป็นยักษ์
เราก็นับถือยักษ์ว่าเราขอพรต่างๆเนี่ยมันก็ได้สมความปรารถนาจริงๆ อธิษฐานขอขอท้าวเวสสุวรรณครับแล้วก็ไว้ใต้หมอนพอตื่นมาปุ๊บเราก็โทรหาปกติแล้วเราคนคนนั้นก็บอกว่าเป็นอัมพาตครึ่งซีก
ว้าย
รู้ว่าใครทำใส่
โดนของเหรอ
หากพูดถึงคนไทยที่เคยไปสร้างชื่อเสียงด้านดนตรีจากเวทีประกวดดนตรีระดับโลกคือเก่งทัชยะที่เคยไปสร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจอย่างยิ่งให้กับคนไทยบนเวทีประกวดดนตรีระดับโลก
Tachaya Pratumwan from Thailand.
World Championship of Performing Art ครั้งที่ ยี่สิบ ที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา คว้าชุดประจำชาติยอดเยี่ยมและฝีมือการเล่นจะเข้ไทยของเก่งทัชยะยังผ่านเข้ารอบ final ติดหนึ่งในห้าของโลก กับเอกลักษณ์ประจำตัวคือเรื่องยักษ์ ที่เขาเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคือการที่เขาบูชายักษ์ และคนที่พาเขาไปถึงจุดนั้นได้ก็คือสิ่งที่เขานับถือที่สุดนั่นเอง
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนดาราของเราเนี่ยตั้งแต่เขาเข้าวงการ
อืม
เราจะจำภาพลักษณ์ของเขาเป็นยักษ์
ใช่
เพราะยักษ์เนี่ยแหละที่ทำให้เขาได้รางวัลระดับโลกนะฮะความเชื่อของเขาเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับยักษ์ยักษ์ก็เลยพาเขาไปได้รางวัลระดับโลกจริงๆ
ซึ่งวันนี้เราต้องไปถามเขาเลยวันนี้อยู่กับเราแล้วน้องเก่งทัชยะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่บอกตัวน้องเก่งเองพลอยเคยดูเขาใช่ไหม
ดูครับ
ทุกอย่างจะเป็นยักษ์เลย
ใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นยักษ์
ผมชอบ character ของยักษ์เพราะว่ายักษ์เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่เวลาเดินปะปนกับทั่วไปเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมามันก็เหมือนกับเราที่ character แตกต่างจากคนอื่นแล้วก็ยักษ์เนี่ยในด้านของความเชื่อเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริงๆครับเราก็นับถือยักษ์ว่าเราขอพรต่างๆเนี่ยมันก็ได้สมความปรารถนาจริงๆครับแล้วพอพูดถึงยักษ์ก็จะเป็นอัมพวาจะเป็นเรื่องขึ้นชื่อใช่ไหมฮะก็จะมีพระจุฬามณี
พระจุฬามณีพี่ก็เพิ่งไปกับพี่มดดำมา
ทำไมถึงมีปาฏิหาริย์อะไรกับวัดจุฬามณีท้าวเวสสุวรรณ
เคยไปขอพรและได้อย่างด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภหรือแม้กระทั่งบางทีขอเรื่องเอ่อเวลาเรารู้สึกว่าโดนรังแกโดนของแบบนี้เราก็จะใช้ตรงเนี้ยในการที่แบบว่าเหมือนฟ้องท่านแล้วก็ให้ท่านเนี่ยช่วยได้
โดนของเหรอ
ครับผม
โดนยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เหมือนบางทีเวลาเราเหมือนโดนลมเพลลมพัดแบบนี้ครับผมเคยเจอเหตุการณ์แล้วผมก็เลยอธิษฐานขอขอท้าวเวสสุวรรณครับเอาไว้ใต้หมอนว่าถ้าเกิดเราถ้าโดนของจริงๆขอให้ของเนี้ยกลับไปหาคนที่ทำอะไรแบบนี้ฮะก็ว่าเพราะไม่ไม่ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นเรื่องเชิงบวกนะครับแล้วก็ไว้ใต้หมอนพอตื่นมาปุ๊บเราก็โทรหาปกติแล้วเราคนคนนั้นก็บอกว่าเป็นอัมพาตครึ่งซีก
ว้าย
รู้ว่าใครทำใส่
นั่นคือท้าวเวสสุวรรณตามความเชื่อของคุณในบรรดายักษ์ที่คุณเชื่อ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าไปถึงที่นี่แล้วยังมีอีกหนึ่งที่ที่คุณเชื่อเหลือเกินว่าเขามีวิญญาณอยู่จริง
ๆที่ที่ไหนคะ
ก็คือวัดนางตะเคียนครับวัดนางตะเคียนเนี่ยเขาบอกว่ามีท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์เก่าครับ
ก็องค์แรกของอัมพวาเลย
องค์แรกเลยจะเป็นองค์สีเขียวแต่ตาสีแดงถ้าไปขอพรเดี๋ยวค่อยไปขอกลางคืน
ฮะ
ค่อยไปขอกลางคืน
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เหรอ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้จากคนพื้นที่นะครับแล้วเขาบอกจะเน้นเรื่องขอเกี่ยวกับเรื่องการขอทหารนะครับจะให้ไปขอ
เป็นข้าราชการเป็นอะไร
ใช่ครับเรื่องความยิ่งใหญ่เรื่องตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์จริงๆแล้ววัดวัดเดียวกันเนี่ยวัดนางตะเคียนเนี่ยนอกจากจะมีท้าวเวสสุวรรณองค์นี้แล้วเนี่ยยังมียักษ์อีกตนนึงนะครับที่
ชื่อ
เป็นแม่ใหญ่ครับ
แม่ใหญ่ที่เขาเอาขึ้นมาจากแม่น้ำอัมพวาป่ะ
ใช่แล้วใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากแม่ใหญ่แล้ว คนพื้นที่ยังบอกว่าจริงๆมียักษ์ที่อยู่ใต้น้ำตรงนั้นยังมีอยู่
คือยังไม่ได้เอา
แต่เอายังไม่ได้เอาขึ้นแต่เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาเขาแค่รอจังหวะเวลาที่จะเอาขึ้นมา
ก็คือยังอยู่ในน้ำตรงนั้นอยู่
ยังมีอยู่ใช่ครับยังมายังขึ้นมาไม่ครบครับ
อีกหนึ่งคนที่เก่งทัชยะบอกว่าเป็นคนที่นำพาเข้าสู่สายมูเตลูที่แท้จริงคืออาจารย์เชียงปัณวิชญ์พิบูลธนาภิรมย์สินแสมูเตลูสายขาวเจ้าของประโยคติดหูเศรษฐีสาธุเพราะมีลูกศิษย์ที่เป็นคนบันเทิงเพียบแถมยังมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องพระพิฆเนศมาก นอกจากอาจารย์จะแนะนำเรื่องไหว้อย่างไรให้รวยแล้วยังให้คำแนะนำเรื่องฮวงจุ้ยได้แม่นอย่าบอกใครเชียว
และแน่นอนครับอาจารย์เชียงที่เราเห็นใน ไอ จี ดาราหลายๆคน
ค่ะ
ขอต้อนรับอาจารย์เชียงอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แน่นอนถ้าสมมติถึงอาจารย์ที่ต้องคิดถึงคุณเชาเชาด้วย
อ่าใช่ครับผมสวัสดีมดด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
เป็นคนตัวกลางที่ทำให้ทุกคนรู้จักอาจารย์เชียง
ครับผมรุ่นบุกเบิกฮะ
คนแรกเลย
คนแรกเลย
อาจารย์เชียงกับคุณอะไรเพราะคนอย่างพี่เชาเป็นคนที่ไม่ได้จะเชื่ออะไรเยอะ
อ่าฮะนะฮะ
ทำไมพี่เชาถึงมารู้จักอาจารย์เชียง
คือรู้จักอาจารย์เชียงเพราะว่าสร้างบ้านหลังใหม่พอมีบ้านหลังใหม่ปุ๊บเนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองหลังใหญ่เนี่ยก็คิดว่าต้องมีศาลพระพิฆเนศให้กราบไหว้ที่บ้านแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงก็มาดูที่บ้านให้
ศาลที่อยู่ที่บ้านพี่เชาวันวันวันนั้นปัจจุบันเนี่ย
ถูกต้องฮะ
คนไปเอาน้ำดงน้ำแดงเอาพวงมาลัยมาไหว้คืออาจารย์เชียงขึ้นให้เหรอ
ใช่ครับอาจารย์เชียงเป็นคนดูให้รวมถึงดูฮวงจุ้ยที่บ้านด้วยทิศนอนหันไปทางไหนตาพระตั้งไว้ตรงไหน
เก่งทำไมอยู่ดีมาเชื่ออาจารย์เชียง
เออพี่อยากรู้จังเลยอ่ะ
จริงๆพอได้คลุกคลีครับแล้วเรารู้สึกว่า ตอนแรกคือพอได้เจออาจารย์อาจารย์สอนให้สวดมนต์ครับแล้วเราก็ลองใช้วิธีการสวดมนต์ใช้กับชีวิตตัวเราเองแล้วเราก็เจอปาฏิหาริย์จริงๆในหลายๆด้านแล้วก็ อาจารย์สอนให้ขอบคุณองค์พ่อพิฆเนศครับแล้วพอเก่งได้ขอบคุณมันจึงเกิดการเรียนรู้ในชีวิตเก่งครับแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เก่งได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมันก็ทำให้เราหวนคิดขึ้นได้ว่าทั้งหมดเกิดจากองค์พ่อพิฆเนศครับ
แน่นอนบางคนบอกโอ้ตอนตามจะเจออาจารย์เชียวขนาดฉันตามยังยากเลยคิวนี่เยอะกว่าซุปเปอร์สตาร์ซะอีกจริงๆอาจารย์เชียวสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้ยังไงคุณก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปเรียนจบ เอ แบค อยู่ดีสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ไง
คืออาจารย์ได้จากความฝันของพระพิฆเนศก่อนเพียงแต่ความรู้สึกของอาจารย์ที่มีต่อพระพิฆเนศนี่มันแตกต่างจากคนอื่น บางทีบางคนเนี่ยขอพรพระพิฆเนศประสบความสำเร็จเอาดอกไม้ไปถวาย เอาดอกดาวเรืองไปถวายเอานู่นนี่นั่นไปถวายแต่ของอาจารย์เนี่ยท่านมาฝันเลยว่าสิ่งเหล่านี้ท่านไม่ได้โปรดนะท่านให้ไปปฏิบัติบูชาความดีเนี่ยเป็นของจริงอาจารย์ก็ไปศึกษาเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราก็ศรัทธาพระพิฆเนศนะเอ๊ะแล้วทำไมท่านถึงมาเลือกเราวันหนึ่งอาจารย์เคยฝันฝันว่าอาจารย์เนี่ยนั่งช้างตัวใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ๆมีช้างตัวใหญ่ๆไล่ตามสุดท้ายช้างยกงวงมาฟาดหยิบเราแล้วก็ขึ้นหลังกลายเป็นว่าไปด้วยกัน แล้วมันก็มีเสียงก้องในครั้งนั้นว่าเผยแผ่บารมีเรานะเผยแผ่บารมีเรานะ แล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ภูมิใจก็คือเวลาที่จะเป็นนักแสดงเป็นดาราหรือในสมัยก่อนที่จะได้เจออย่างคุณเชาเชาเนี่ยที่พาอาจารย์เข้านอนในวงการเนี่ยให้กับนักแสดงดาราหลายๆคนได้รู้จักเนี่ยก็จะมีข้าราชการมีนักธุรกิจมาหาตั้งแต่ เอ แบค แล้วมารับไปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์แนะนำแล้วสอนพวกเขาซึ่งแตกต่างจากผู้อื่นคือการที่ให้ถวายความดี เป็นเทวบูชาแด่ท่าน และเวลาเรามองพระพิฆเนศเราอย่ามองแค่ว่าท่านเป็นเทวดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการขอมันจะกลายเป็นว่าความงมงายให้มองว่าพระพิฆเนศหมายถึงอะไรเนี่ยหัวโตๆเนี่ยคือปัญญานะมีงาสองข้างข้างหนึ่งหักข้างหนึ่งมีให้รู้ว่าทุกอย่างมันมีขาวมีดำมีดีมีชั่ว งวงเนี่ยเอาไว้สำหรับชั่งน้ำหนักว่าเราจะทำสิ่งใดเลือกเอาดังนั้นไอ้นี่ไอ้สิ่งที่เราเผยแผ่ในเรื่องของการที่การที่คุณจะบูชาพระพิฆเนศคือการที่เราสร้างความดีและถวายท่านแล้วสำคัญที่สุดคือเราต้องอาราธนาให้ท่านเนี่ยมาเป็นเทวดาประจำตัวเราด้วยคืออาจารย์มีความรู้สึกว่าพระพิฆเนศเนี่ยแหละเป็นเทพที่ขจัดอุปสรรคได้อย่างแท้จริงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แค่ต้องอดทนรอคอย
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้นะพลอยนะคือเรื่องราวที่บอกว่าที่บ้านมีสระพญานาคและให้อาจารย์เชียงมาดูแต่อาจารย์เชียงบอกว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างเพราะมันดูโล่งๆยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์เชียงค่ะ
วันนั้นอาจารย์ไป ติดเนตรคือคือเปลี่ยนเนตรพญานาคราชให้กับเขา
ค่ะ
บอกว่าพญานาคราชเนี่ยถ้าจะศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่เป็นตาพลาสติกมันต้องเป็นหิน
อืม
เป็นหิน tiger eye อะไรอย่างเงี้ยให้มันมีแววหน่อยเป็นพลอยแท้ๆก็ได้ไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นพอดีว่าอาจารย์มีนัดกับลูกศิษย์ก็คือคุณสุขุมมีพันแสนเจ้าของเกาะลันตาก็เป็นลูกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ตามไปทำบุญ
จริง จริง
ค่ะ
เรื่อยๆคนนี้ก็เป็นเศรษฐีระดับพันล้านเลย
โอ้โห
ใครจะเชื่อวันนั้นได้มาปุ๊บ เขาบอกว่าเขาถูกชะตากับเก่ง
เออ
เขาก็เลยให้ภาพเก่งเนี่ยเป็นภาพผลงานแอบสแตรกของเขาเนี่ยและมีเสียงโขนใครจะเชื่อพอมาส่งทุกอย่างคือพอดีหมด
เออ อืม
อ่าแล้วอยากจะรู้ว่าพอเก่งเห็นปุ๊บเก่งไปเลือกเก่งเป็นคนไปเลือกรูปอยู่ๆเก่งได้ยินเสียงได้ยินสัมผัสบางอย่างต้องถามทัชยะ
ยังไงฮะ
คือคุณสุขุมให้ผมลองเลือกรูปครับที่เราชอบแล้วผมก็เดินดูแล้วผมสะดุดรูปรูปนี้ครับแล้วผมได้ยินเขาพูดคำว่ากูเลือกมึงเหรอเนี่ย
อุ้ยเหรอ
มาได้ยินเสียงจากรูปใช่ครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
จากรูปเนี่ย เราจะเห็นเพราะมันกำลังนั่งดูเนี่ยเขาว่าบางทีรูปบางรูปเนี่ยเปลี่ยนฮวงจุ้ยโรงแรมมาเยอะมากเลยนะบางที่เนี่ย ตึกบางตึกเนี่ยเราจะเห็นว่าตึกใหญ่ๆเขาจะติดอะไรกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วรูปพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนฮวงจุ้ยได้จริงๆอะฮะ
มันก็เหมือนกับที่เวลาจะปรับฮวงจุ้ยแล้วอ่ะเอาภาพม้าภาพช้างไปวาง
อ่าอ่าอ่า
อาจจะต้องมีม้าเจ็ดตัวมีปลาเวียนว่ายวนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
และจริงๆแล้วอ่ะภาพบางอย่างถ้าเราใช้ตาดูแล้วรู้เรื่องมันไม่ได้มีจินตนาการคือมันได้ใช้ใจแต่ภาพบางอย่างถ้ามันเป็นอย่างผลงานอย่างแอบสแตรกเหมือนเมฆเรามองแล้วเราก็เกิดจินตนาการว่าไอ้รูปนี้เหมือนพญานาคนะรูปนี้เหมือนช้างนะของพวกนี้มันออกมาจากใจหรือจินตนาการพวกนี้มันจะมีพลังแล้วก็จะช่วยปรับฮวงจุ้ยได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอคุณสุขุมกันดีกว่าซึ่งเป็นเจ้าของเกาะลันตา
ได้ ครับ
คุณมาสนามบินสุวรรณภูมิคุณต้องเห็นอยู่แล้วทั้งโรงแรมร้านอาหารผับบาร์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอคุณสุขุมกันดีกว่าฮะ
ครับผมไป
คุณจะเชื่อไหมว่าภาพที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะ
รูปภาพพวกนี้เป็นหนึ่งในฮวงจุ้ยนะ รูปหนึ่งเนี่ยขายกันเป็นล้านๆนะเนี่ย
ในระหว่างที่คุณสุขุมวาดรูปงานศิลปะทำไมต้องเชิญเกจิอาจารย์เชิญพระมาทำพิธีในขนาดวาดรูปด้วยคะ
อ๋อเหรอ
สนับสนุนโดยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง คันจากรังแค ใช้แชมพูคู่เซรั่มจากแฮลอน